ค่ะจากการที่แม่บูได้แชร์ประสบการณ์การปลูกปาล์มน้ำมันนะคะ มีเพื่อนๆหลายท่านถามมาว่าปาล์มน้ำมันต้นเล็กใส่ปุ๋ยสูตรไหนดี ซึ่งแม่บูก็ได้ไปหาข้อมูลจากเกษตรมานะคะ กรมการเกษตร สูตร ยี่สิบสาม เจ็ดสิบสี่ ค่ะ เอาตัวหน้าเยอะๆไว้นะคะ ปาล์มเล็ก เพราะว่าเขายังไม่ได้ออกผล ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ก็ใช้ได้ค่ะ สิบแปด แปด แปด ก็ใช้ได้ค่ะ ส่วนวิธีการใส่ปุ๋ยของแม่บูนะคะ เราจะใช้ปุ๋ยหมัก ซึ่งเราจะหมักเอง โรยรอบโคนต้นให้ห่างจากลำต้น อันนี้ปุ๋ยเคมีใส่เสริม นี่ค่ะ ใส่ไม่เยอะนะคะ ต้องให้ห่างนะคะ ห่างจากลำต้น มิฉะนั้นปุ๋ยเคมีเขาจะทำให้ลำต้นของเราใส่เยอะไม่ได้ค่ะ รากมันจะเปื่อย นี่ พุ่มชาย แชร์จากประสบการณ์ของแม่บูนะคะ พุ่มชายคือปลายยอดของต้นไม้ของต้นปาล์มนี่แหละค่ะ นี่นะคะ แปลงนี้แม่บูปลูกได้แค่สามเดือนค่ะ ซึ่งถ้าเราใส่ปุ๋ยหมักนะคะ ยอดของเขาก็จะสมบูรณ์ แตกยอดใหม่ขึ้นมาเนี่ยค่ะ อันนี้ระหว่างต้นปาล์มนะคะ เราก็จะปลูกจำพวกถั่ว พื้นที่ตรงนี้นะคะ แม่บูลงไปประมาณสามเดือนแล้วค่ะ นี่ค่ะ พาเพื่อนๆมาดูนะคะ ข้าวโพด ซึ่งปลูกในแปลงของปาล์มได้ค่ะ ปลูกร่วมกันได้นะคะข้าวโพดแปลงนี้ก็มีหลายรุ่นค่ะ ซึ่งคุณยายประคิดนะคะ คุณแม่ของแม่บูเขาปลูกไว้เป็นรุ่นรุ่น รุ่นนี้ประมาณหนึ่งเดือนกับสิบห้าวัน เราใช้ปุ๋ยสูตรไหนเหรอคะ ปุ๋ยข้าวโพดเขาชอบยูเรีย จะทำให้ฝักเนื้อของเขาหวาน อันนี้ต้องเอาออกนะคะ นี่ค่ะ เยอะไปฝักก็เยอะไป นี่นี่นี่ทำเป็นข้าวโพดอ่อน ไว้แค่ฝักเดียวค่ะ นี่ค่ะ ส่วนใครที่สนใจปลูกปาล์มน้ำมันนะคะ พื้นที่ ระหว่างต้นปาล์มจะปลูกผักเสริมได้หลายอย่างค่ะ นี่ของแม่บู อันนี้จะเป็นถั่ว เขาเรียกถั่วหรั่ง เนี่ยค่ะ อายุประมาณ สามเดือนกว่าๆ ต้องอายุครบสี่เดือนนะคะ เขาถึงจะมี ผลผลิตให้เราที่แก่ และก็นำมาขายนำมาทานได้นี่ค่ะ เพื่อนๆคนไหนไม่เคยเห็นถั่วหรั่งนะคะ เมล็ดของเขาจะกองอยู่ที่บนพื้นดินตื้นๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ ยังทานไม่ได้นะคะ อันนี้อ่อนมากๆเลยค่ะ รอไปอีกหนึ่งเดือนค่ะ พื้นที่พวกนี้เราจะใช้ ปุ๋ยหมักซะส่วนมาก นี้แม่บูก็พามา ดูในสวนการเกษตรนะคะ เกษตรอินทรีย์ของเราค่ะ ปลูกผักไว้หลายอย่างนะคะ ก็มีทั้งขมิ้น ตะไคร้ มัน นี่ แล้วปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็คือ มันชอบมีแมลงนะคะ สวนปาล์มของเราเนี่ยค่ะ เนี่ย เขาเรียกด้วง มันชอบมากินใบแบบนี้ค่ะ อย่างนี้ ถ้าเขากินใบหมดนะคะ ปาล์มของเราต้นก็จะแคระแกร่น ไม่สมบูรณ์ ถามว่า ปาล์มน้ำมันปลูกได้สามเดือนใส่ปุ๋ยกี่ครั้งแล้ว ใส่สองครั้งนะคะ รวมทั้งปุ๋ยหมัก หลังจากปลูกไปได้หนึ่งเดือน แม่บูก็จะใช้ สูตร ยี่สิบสาม เจ็ดสิบสี่ ใส่ต้นละ ประมาณสามกำมือของเรานี่แหละค่ะ โรยรอบนอก แล้วก็ใส่ปุ๋ยหมัก รอบ เมื่อครบสามเดือน แม่บูก็ได้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์อีกครั้งหนึ่ง สลับกันไปนะคะ สูตร ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ แต่มีศัตรูพืชนะคะ ศัตรูของเขาคือเป็นด้วงนะคะเพื่อนๆ ไว้ใครสนใจนะคะ ว่าจะใช้ยาตัวไหน หรือปุ๋ยชนิดใดกับจัดด้วงพวกนี้และที่ใบไหม้อย่างนี้เป็นโรคอะไร ไว้แม่บู ไปหาความรู้จากเกษตร และจะมาแชร์ให้เพื่อนๆทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้เรามาดูข้าวโพดกันค่ะ นี่ข้าวโพดที่ได้หนึ่งเดือน จะมีลักษณะแบบนี้ ในพื้นที่ตรงนี้สี่ไร่นะคะ เราปลูกทั้งข้าวโพด ถั่ว ตะไคร้ มันสำปะหลัง ซึ่งเป็นพืชที่อยู่ร่วมกันได้ สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยู่ในตำแหน่งอำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุงค่ะ เข้ามาซื้อผลิตภัณฑ์เกษตรได้โดยตรงนะคะ เรามีจำหน่าย อีกประมาณ สิบห้า วันนี่แหละค่ะ ข้าวโพดของเราก็จะหักได้แล้วค่ะ